เนี่ยครับเพศเมียลักษณะเพศเมียเป็นอย่างนี้ครับหน้าตา เห็นไหมครับ อันนี้ตะเภาเงินครับ ตัวเมีย ทักทายหน่อยเร็ว เชื้อเผือกนี่ ตั้งชื่อให้เจ้าขุนไกรครับ นี่ เจ้าขุนไกรทักหน่อย สวัสดีครับ ผม JackTheSky ครับ วันนี้ผมมาจะทำการแนะนำนกคู่ใหม่ ของบ้านเดอะสกายครับผม ก็เราจะมีทำการปล่อยนก ตัวเมียหนึ่งตัวด้วยครับให้ไปคืนสู่ธรรมชาติครับ อันนี้ปกติผมจะทำการปล่อยนกบ่อยมากครับ ก็วันนี้จะปล่อยนกกรงหัวจุกหนึ่งตัวครับ เพื่อต้อนรับไอ้นกคู่ใหม่ครับ ไปดูกันเลยครับ ครับไปครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนกคู่ใหม่ครับ ลูกนกคู่ใหม่ นี่ยินดีต้อนรับครับ แห่งบ้านเดอะสกาย นี่ครับ นี่ครับลูกนกตัวเมีย นี่ครับ ประมาณ2 เดือนครับ นี่มีเห็นไหมครับ ที่หัวมีมาร์คขาวด้วยครับ นี่เป็น อันนี้สาย เลือดด่างผ่าเผือกครับ นี่ครับ นี่เชื้อด่างผ่าเผือก เอาทักทายกล้องหน่อยลูก อันนี้ผมตั้งชื่อให้มันชื่อ ตะเภาเงินครับ เพราะที่บ้านมีตะเภาแก้วกับตะเภาทองนะครับ อันนี้ตะเภาเงินครับ ตัวเมีย เอาทักทายหน่อยเร็ว นี่ มีห่วงเรียบร้อยนะครับ มีห่วงมีใบเรียบร้อย นี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ตัวผู้ ทักทายป้าป๊าหน่อยลูก นี่ตัวผู้ครับ อันนี้ เชื้อเผือกครับผม เอาหันมาหน่อยหันมาหน่อย อันนี้เชื้อเผือกอายุก็ประมาณ2 เดือนกว่าเหมือนกันครับ ก็อายุไล่เลี่ยแล้วครับ นี่ ว่าจะเก็บไว้ทำ พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นะครับ ครับนี่ครับ เดี๋ยวสั่งกรงอย่างนี้ครับมาเพิ่ม นี่ครับ สั่งกรงเพาะมาเพิ่มนี่ แล้วเดี๋ยว พอตอนนี้อายุ ไอ้คู่นี้อายุครบ7 เดือนถึง8 เดือนก็ ไว้จับคู่กันให้มันเข้ากรงเพาะไปเลยครับ ส่วนเผือก 100% เผือกร้อยต้องรอไปก่อนครับ เก็บตังค์หาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เผือกร้อยอยู่ครับ ตอนนี้เอาลูกเชื้อไปก่อนครับ นี่เชื้อเผือกครับ นี่ตัวผู้อันเนี้ย ดูชัดๆครับอันนี้เชื้อเผือก มัน ใส่หิวครับนั่งกินมะละกออยู่ครับ เชื้อเผือกนี่ ตั้งชื่อให้เจ้าขุนไกรครับ นี่ อ้าวเจ้าขุนไกรทักหน่อยนี่เจ้าขุนไกรกับ ตะเภาเงินครับ ตะเภาทอง ตะเภาทองอยู่นู่นครับ ตะเภาทองอยู่กับกวนอูครับ นี่ตะเภาเงินครับ นี่ครับ นี่ตะเภาเงินครับ ตัวเมียชื่อเพราะนะครับ ชื่อโบราณมากครับตะเภาเงิน มีตะเภาที่บ้านมีตะเภาเงิน ไอ้ ตะเภาแก้วตะเภาทอง ตระกูลตะเภาครับ นี่ไอ้ขุนไกรครับ แต่ตอนนี้มันยัง รอไม่เต็มที่นะต้องรอก่อนครับ ต้องรออีกสักพักครับ2 เดือนกว่าเองครับผม นี่ครับ น่ารักไหมครับจุ๋มจิ๋ม เดี๋ยวจะต้องฝึกพอดีที่บ้านผมมีนกครูอยู่ประมาณ 2-3 ตัวครับเดี๋ยวจะให้มันฝึกร้องตามนกครูไป น่าจะฝึกไม่ยากครับลูกนกฝึกง่ายครับก๊อปง่าย มีนกครูดีๆหน่อยครับมันก็ฝึกร้องตามนะ แล้วเดี๋ยว ผมจะทำการปล่อยนก ฉลองไอ้2ตัวนี้ด้วยครับ ผมจะปล่อยไอ้นกตัวเมียครับ นี่ครับ นี่จะทำการปล่อยตัวนี้ครับ นี่นกตัวเมียอายุประมาณปีได้มั้งครับ นี่ครับ ปล่อยนกตัวเมียตัวนี้เป็นนกป่าผสมนกสุราษฎร์ครับ มันมีจริงๆนกตัวเมียตัวนี้มันร้องเสียงนกตัวผู้ได้นะครับ นี่ครับไอ้ตัวนี้ครับ ร้องเสียงนกตัวผู้ได้แล้วก็ แต่ผม ชอบปล่อยนกครับ อาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยครับ ก็จะปล่อยนกคืนธรรมชาติครับคือผมไม่ได้เพาะอย่างเดียวนะครับ ผมเพาะด้วยปล่อยด้วยครับ ก็มันรู้สึกว่ามันสบายใจดีครับ ก็ถ้าแฟนคลับท่านไหน FC ท่านไหนอย่าว่าผมนะครับผมชอบปล่อยนก ผมปล่อยนกบ่อยมากครับ ที่ผมปล่อยนกบ่อยๆก็จะมีเนี่ยนกกรงหัวจุก อันนี้เพศเมียครับนี่ ตัวนี้ก็ตอนนั้นก็ซื้อมา กะว่าจะทำแม่พันธุ์เหมือนกันครับ มันซื้อมา ประมาณ 3,000 ได้มั้งครับตอน แล้วก็ ที่บ่อยๆก็จะมีนกกางเขนบ้านที่ปล่อยครับ แล้วก็มีนก กรงหน้าขาวนกกรงหน้านวลนะครับบ่อยๆนี่วันนี้จะทำการปล่อยครับ นี่ครับ น่ารักไหมครับหน้าตาน่ารักไหมครับนี่ คู่จิ้นกับคู่จิ้น สงสัยจะหิวครับ นี่ครับกับนางตะเภาเงิน โอ้ ไอ้เล่าปีร้องใหญ่เลยครับ ร้องทักเห็นผมไม่ค่อยได้มันชอบร้องทักครับ นี่ครับ เจ้าเล่าปีครับ กับนางสีดาอยู่ข้างในร้องทักใหญ่นะครับ อ้าวขอดูมาร์คหัวหนะครับ อันนี้ด่างผ่าเผือกครับ นี่ครับหน้าตาน่ารักจุ้มจิ้มมากครับ นี่ครับ นี่ด่างผ่าเผือกครับ ตัวเมียอันนี้ตัวผู้ครับ อันนี้เชื้อเผือกครับผม ต้องรอมันโตอีกสักหน่อยครับโตเต็มวัยครับมันถึงจะเห็น โครงสร้าง body มัน แล้วก็พวกเสียงพวกอะไรเนี้ยพวกขนพวกแก้มพวกอะไรนะ พวกบัวเนี้ย ตอนนี้มันยังไม่ชัดมันยังเด็กกันอยู่ครับ นี่เก็บไว้ทำ ไว้เพาะที่บ้านครับ นี่ครับ ลูกนกครับ เจ้าขุนไกรกับ ไอ้ ตะเภาเงินครับ เดี๋ยวจะ เก็บไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้เพาะ สั่งกรงเพิ่มมาครับ เดี๋ยวจับตัวนี้ครับเข้าคู่กัน อันนี้จับ ให้มันมาทักทายกันก่อน นี่ครับแสดงความคุ้นเคยกันก่อน ก็เดี๋ยว เนี่ยสงสัยจะหิวยังกินอาหารกันอยู่เลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะพานกตัวเมียอีกตัวครับ เป็นนกป่าผสมนกสุราษฎร์ครับจะทำการปล่อยวันนี้ครับ ไปดูกันเลยครับ พานกตัวเมียไปปล่อยครับ นี่ครับ ผมชอบปล่อยนกคืนสู่ธรรมชาติครับ มันรู้สึกดีครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ วันนี้ผมจะ ปล่อยไอ้ ตัวนี้เป็นนกประมาณอายุประมาณปีครับตัวเมียตัวนี้เดี๋ยวจะปล่อยคืนสู่ป่าครับ เอาเลือกเอาชัยหน่อยครับ คือผมชอบปล่อยนกบ่อยมากครับ ผมก็ไม่ได้ว่าเพาะและเลี้ยง เสมอไปนะครับ ผมก็ปล่อยนกคืนสู่ธรรมชาติบ่อย นี่นกตัวเมียครับ มันจะได้ไปเพาะพันธุ์กับนกตัวผู้ตัวอื่น ตัวนี้นกมันร้องเสียงตัวผู้ได้เหมือนกันตัวนี้ครับ ส่วนมากนกตัวเมียของผมมันจะร้องเสียงตัวผู้ได้เกือบทุกตัวผมคัดมาครับแล้วก็ ไอ้ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะมี ร้องเบิ้ลนะได้ด้วยนะครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวทำการจับนะครับ โอ้โห วิ่งน่าดูเลยครับ ใส่ไม่อยากไปครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ นี่ครับแก้มแดง โอ้โหดูบัวครับบัวแดงฉิบเลยครับ นี่ครับลักษณะตัวเมียเป็นอย่างนี้ครับ หัวเล็ก หัวเล็ก แล้วก็ หัวเล็กแล้วก็เนี่ยขนตูดครับขนหางครับ เห็นไหม ซ้ายขาวมีสองซ้ายขวามีสอง ปกติ ถ้าเป็นตัวผู้รู้สึกว่าถ้าเป็นขนขาวครับที่หางเนี่ยมันจะมากกว่า3เส้นนะ มันต้องซ้าย3ขวา3แล้วมากจะมากกว่านี้ครับ เนี่ยอันนี้มีซ้าย2ขวา2อันนี้ก็น่าจะเป็นเนี่ยครับเพศเมียลักษณะเพศเมียเป็นอย่างนี้ครับหน้าตา เห็นไหมครับ เนี่ยนกมันจะตัวเล็กๆใต้ปีกจะเป็นตัวผู้ก็จะมีขนแดงครับแต่ อันนี้ใต้ปีก เห็นไหมครับตรงนี้ จะเป็นแดงๆแล้วเป็นตัวผู้ครับ แต่อันนี้ไม่มีอันนี้ขนขาว นี่ครับเพศ ตัวเมียเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ ขนตูดตัวเมียรู้สึกว่าจะเบ้ซ้ายนะครับตัวผู้จะเบ้ขวา ขนข้างในตอนเด็กๆตอนลูกนก เราสามารถดูได้เหมือนกันแต่มันก็ไม่เสมอไปครับ ผมแนะนำให้ตรวจเพศดีกว่าครับ ไปครับผมจะปล่อยนะครับ เอาไป ไปแล้วครับ ดูครับ ปล่อยไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ ถ้าชอบกดไลค์ครับถ้าใช่กดแชร์ครับฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Jack The Sky ด้วยครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย